สวัสดีครับวันนี้ผมเจ้าทางกินไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปที่สวนไผ่ที่อยู่บ้านโกตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เราต้องมีเมสก่อนเข้า อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะครับอันนี้ก็มีต้นมะพร้าวเรียงไปจนสุดเส้นทางเลยนะครับ แบบเป็นสวนใหญ่มากเลยเป็นสวนกล้วย เดินตรงไปก่อนที่เราจะไปดูหน่อไม้นะครับ เราก็จะมามาดูกล้วยก่อนนะครับ ต่อไปเราพาไปดูบรรยากาศของสวนไผ่กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เกิดตามต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ก็คือเป็นฝีมือการปลูกของคุณตาวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนคุณตาวันนะครับ เป็นกเป็นสวนเกษตรผสมผสานอยู่ที่บ้านโกตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษสำหรับรายการทำกินไปเรื่อย ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับ ตรงที่สถานที่ที่เราไปถ่ายก็คือสวนคุณตาวันเกษตรผสมผสาน อยู่ที่บ้านโกตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ